ผมไปเจอคอมเมนต์มานะครับเยอะมากพี่พี่ทำไมพี่ไม่สู้กายหงิดพี่กายหงิดสู้ได้หรือเปล่าอ่ะพี่ <laughs> ได้ รอแป๊บ รอผมแป๊บหนึ่งผมขอหาตัวเพิ่มแป๊บหนึ่ง Rainbow ครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัว อ้าวตัวที่สามอยู่ไหนอ๋ออันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยเอาออกสี่ตัวห้าตัวหกตัว รับมาเกิน สองหมื่น แน่นอนนะครับบอกไว้เลยว่า <laughs> รับมาเกิน สองหมื่น แน่นอนหกตัวยังไม่พอนะครับยังขาดอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนซึ่งเราจะไปสุดกันนะครับในคลิปหน้าๆแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเรียกว่าเจ้าแมวส้ม Rainbow ของผมเนี่ยชอบกินแพนเค้กเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าการชอบกินแพนเค้กเนี่ยเป็นยังไง <laughs> บอกเลยว่าไอ้สูตรชอบกินแพนเค้กเนี่ยคือมันเป็นสูตรที่อยู่ในตัวนะเนี่ยเป็นของตกแต่งแต่บอกไว้เลยว่าสูตรนี้เนี่ยผมนึกว่า Script นะครับ <laughs> แมวเนี่ยนอนตรงกลางแบบ ทุกตัวโอ้โห ผมนึกว่า Script จริงๆแต่ผมไม่รู้นะครับว่าจะใช้กับเจ้า Rainbow ได้หรือเปล่าซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ Rainbow ของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะครับประมาณหกตัวเท่านั้นซึ่งยังขาดอีกประมาณหนึ่งตัวแล้วก็เจ้าตัวบางตัวอย่างเช่นเนี่ยเก้ากิโลสิบเอ็ดกิโลนะครับมันหมายความว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มเลเวลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมค่อย ให้ร้านข้างนอกนะครับไปฟาร์มเลเวลแต่ว่าถ้าร้านที่ซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยร้านบิวปกรณ์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอบคุณมากเลยนะครับนี่แหละมีงบเพราะว่าร้านบิวปกรณ์จ้างเรานี่แหละไม่ใช่อะไรขอบคุณมากเลยนะถึงแม้ว่ามันจะเริ่มเข้าเนื้อแล้ว <laughs> หรือเริ่มไม่ได้ทุนเริ่มไม่ได้กำไรแล้วกับเกมนี้เอาละก็เอาไปว่านะครับเดี๋ยวผมหาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับตัวรับเขาประมาณ สามสี่ พันได้มั้งนะครับ <laughs> บอกเลยว่าบ้ามากเดี๋ยวลองดูนะครับผมไม่ได้อยากจะสู้พี่กายหยินนะครับผมบอกแล้วพี่กายหยินที่เขา <laughs> เขาขั้นสุดจริงๆนะแต่เดี๋ยวจะพยายามสู้ดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่าแล้วก็พี่ปิมคุงด้วยใช่ไหมแต่ละคอมเมนต์คือพี่ปิมคุงอ่ะสู้ได้เปล่าพี่กายหยินอ่ะผมบอกไว้เลยว่าสถานะของผมเนี่ยเอ่อแทบจะมีทั้งหมดในเกมแล้วนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยยังไม่พอใจนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีเดี๋ยวค่อยรีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเจ้าแมวนะครับแมว Rainbow ที่ชอบกินเค้กก่อนซึ่งสูตรนี้เนี่ยเหมือน Script อย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเหมือน Script ยังไงก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสวน เปลี่ยนยังไง <laughs> เปลี่ยนสวนยังไงอ๋อเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะครับถามว่าทำไม <laughs> บางอันเนี่ยมันเหลือแค่นี้ผมกดผิดครับใช่ครับกด E รับไปแล้วก็ เอฟ ซี ขโมยไปอันหนึ่งโอ้ <laughs> เอฟ ซี น่าจะกดผิดแน่นอนนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับดีกว่าขโมยอันใหญ่อันใหญ่เรายังอยู่นะเราก็ย้ายนะครับ ย้ายหน่อย อ่ากดฟึบฟับฟับฟับประมาณนี้ได้ไหมโอเค อ่ะ ไปเดี๋ยวเรามาลองเจ้าสูตร Script เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เจ้าสูตรอ่าสูตร Rainbow เอาเค้กนะครับเค้ก Script ที่เรียกได้ว่าแมวเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบกระจุกอยู่ที่เดียวเลยอันนี้คือขี้โกงสุดๆนะแต่จะว่าไปว่ามาสวนนี้ก็ไม่ค่อยต่างนะ <laughs> ส่วนนี้ก็ไม่ค่อยต่างทำไงดีเนี่ยเอาเป็นว่าน้องชานคิวของเราก็ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมผมว่าผมตัดทิ้งดีกว่าทุกคนตัดทิ้งเลยแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็เจ้าต้นพวกนี้โอเคเก็บไว้นะครับไม่ได้ใหญ่มากซึ่งถามว่าเจ้าเค้กเนี่ยคืออะไรใช่ไหมตรงปกคลิปเนี่ยหรือว่าคลิปอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีแล้วนะครับนี่คือเจ้าเอ่อเค้กเขาเรียกว่าเค้กอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเขาเป็นระดับ prismatic นะครับทุกคนหายากมากแต่ว่าเรามีอยู่สิบห้าอัน <laughs> บอกเลยว่าฟาร์มมาอย่างยับเยินนะครับเกมนี้อีเวนต์นี้ก็ไม่พลาดนะฟาร์มแบบหมดเลยนะครับนั่นคือเจ้าตรงนี้ครับทุกคนเป็นแพนเค้กนะครับแพนเค้ก stack นั่นเองเขาจะ stack กันเรื่อยๆนะครับอย่างที่ชื่อเขาบอกเลยนะครับแล้วก็เขาเป็นระดับ prismatic เลยนะหายากนะครับค่อนข้างจะหน้ามืดอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเราก็เติม Robux ไปเยอะนะครับจากคลิปเล่นอีเวนต์ไปนะครับเราก็มีอยู่สิบห้าอันนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตลองวางสักอันเดียวก่อนอ่ะเดี๋ยวเราค่อยค่อยลองกันนะครับส่วนเจ้าแมว rainbow เนี่ยยังก่อนนะคลิปนี้ยังไม่ใช่นะครับเพราะว่ายังไม่เวลร้อยอ่ะลองดูสิมานี่สิ เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ แล้วเบรกไหมเรียบร้อยครับเบรกครับผม <laughs> เรียกได้ว่าแวะแวะพักผ่อนนะครับมาชิมชิมมาเรียมาดมดมนะครับตรงเค้กตรงนี้และถ้าสมมุติเราเนี่ยมีเค้ก stack อยู่เนี่ยเยอะนะครับเจ้าแมวเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะเดินมาตรงนี้แบบรัวมากๆอ่าโอเคเดินมาอีกรอบไหมยังนะครับเห็นไหมวนเวียนนะวนวนเวียนอยู่ตรงนี้อันนี้คือแค่อันเดียวอ่ะเดี๋ยวลองดูสักอ่ะสักสักห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะโอเคแพนเค้ก stack หลับเลยทีนี้ <laughs> ขึ้นไปหลับบนมะม่วงด้วยเอาลงมาลองดูอีกรอบครับอันนี้คือห้า stack นะครับคือมันต้องให้แมวเนี่ยนอนที่เดียวกันนะทุกคนเดี๋ยวจะหาวิธีนะส่วนวิธีนี้ก็คือมัน work นะครับทุกคนแต่ว่าก็เนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจนี่แต่ว่าบางครั้งก็มาดมนี่นี่มาแล้วมาแล้วอ้าวโอ้ย <laughs> จะมาดมกี่โมงเนี่ยดมอีกไหมมาเลียมาชิมเร็วแพนเค้กอ่าเห็นไหมทุกคน เขาจะเลี้ยวมาเลยครับนี่เลี้ยวมากินเห็นไหมเขาจะเบรกเบรกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหลับไหมจะหลับเลยครับนี่เป็นไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองวางสักเยอะๆดูนะครับแต่ว่ารอบนี้ขออนุญาตวางเป็นระดับ big เลยแล้วกันก็คือเวลแบบสูงๆเลยนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม <laughs> คือส่วนใหญ่เขาจะนอนกันตรงนี้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่วงเดียวกันเลย โอ้โหเดี๋ยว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 ผมขออนุญาตลองวางสักแปดตัวดูนะทุกคนคือถ้าเขานอนแล้วเนี่ยเวลาเขาลุกขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ไปไหนเลยนะไอ้ชัดเจนอ่ะซูมหน่อยซูมหน่อยเนี่ยประมาณนี้ไหมทุกคนเห็นวงไหมเห็นวงไหมโอ้ยอะไรมัน <laughs> ผมขออนุญาตเก็บนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวทุกคนเห็นไหมเขาจะนอนแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บแล้วกันนะครับเพราะว่าหมดยุคแล้วนะครับ Reclaimer อ่านี้แล้วกัน โอเคขอโทษนะขอโทษนะเนี่ยทุกคนดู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  <laughs> คือมีตัวหนึ่งครับทุกคนเนี่ยหลุด <laughs> หลุด คิว ซี เราเก็บครับแล้วก็เราวางใหม่ทุกคนดูนะอ๋อไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้แปดสิบกิโลปุ๊บ รอให้เขาแบบไม่หลุด คิว ซี มาอยู่ตรงนั้นสิ อันนี้คือ stack กันแค่ โอ้นี่ไงโวตรงนี้คือโดนหมดครับทุกคนเห็นไหมเล็กๆงั้นเราอ่ะเดี๋ยวลองใส่ไปเพิ่มดูนะครับตอนนี้คือห้าตัวเนี่ย stack กันที่เดียวเลยนะทุกคน <laughs> ถือว่า work นะครับอ่าเราลองแบบใส่อีกนะครับใส่เพิ่มอีกอันนี้เวลร้อยอ่าใส่เพิ่มอีกนะครับเวลร้อยเวลร้อยตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับเดินไปไหนเฮ้ยเอาแมวแมวหลุด คิว ซี <laughs> เฮ้ยกลับไปก่อนอย่าเพิ่งหลุด คิว ซี เออนั่นไงหลุด คิว ซี สองตัวครับแมวหลุด คิว ซี <laughs> ไปนอนกันที่เดียวกันสิเออนี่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  <laughs> ต้องต้องให้ว่าก่อนนะครับไม่หลุด คิว ซี แล้วไปนอนกับอ้าวอ้าวเดินไปนอนนู่นเลยโอ้ยสองตัวนี้ หลุด คิว ซี หรือไงเนี่ยเร็วเร็วเข้าโรงงานมาแก้ไขด่วนเลยคือตอนนี้ผมใส่ไปแปดตัวเลยนะจริงๆเขาใช้แค่เจ็ดตัวนะครับทุกคน นะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นกบนะครับตอนนี้มีคนหลุดหลุด คิว ซี แค่เนี่ยวงนี้คือวงแบบรวมกันได้อ่าทั้งหมดห้าตัวเรียบร้อยอีกสองตัวอย่าหลุด คิว ซี เร็วไปเร็ว เดี๋ยวเล่นให้ดูกันสักรอบนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวรอให้น้องไปนอนกับเพื่อนก่อนเอ่อตรงนี้โอ้ยังนอนไม่โดนนะนี่ไม่โดนอันนี้ก็ไม่โดนโอ้โหนี่หลุดไปไกลเลยโอ้นี่ครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ซึ่งอ่ะเดี๋ยวแพนเค้กเราวางตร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 งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเพิ่มเข้าไปดูนะครับผมมีอีกห้าอันนะครับอ่ะแพนเค้กโอ้เราเพิ่มมาให้หมดเลยละกันนะครับมีสิบอันนี่เรียกได้ว่าก็ต้องกลับต้องไม่หลุด คิว ซี แล้วนะต้องต้องไปอยู่กับเพื่อนๆได้แล้วไปเลิกนอนตรงนี้โอ้โหมาแอบด้วยเฮ้ย แอบแบบนี้มันเก็บไม่ได้โอ้โหเรียกเลือกที่นอนสุดๆอ่ะโอเคเฮ้ยสิบอันสิบห้าอันอยู่ตรงกลางเนี่ย อย่าเดินมาสิไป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 นอนเพื่อนๆนั่นนั่นนั่นเอาอีกโอ้ยไปแล้วหนึ่งตัวครับทุกคนวงเล็กๆอันนี้แต่ว่าผมอยากให้เขานอนใกล้กว่านั้นเนี่ยแบบนี้ทุกคนก็รวมๆเออเขาเรียกว่าเอ่อทำวนไปเรื่อยๆนะครับให้น้องไปนอนกันที่เดียวนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยใส่เจ้าของเล่นไปแล้วก็สปริงเกอร์ไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายัง <laughs> ยังหลุด คิว ซี เนี่ยสองตัวอยู่เลยอะ โอ้ตัวอื่นเขาไปนอนกันหมดแล้วเนี่ยเออไปแล้วไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> Rainbow ไปแล้วครับตัวหนึ่ง เออไปนอนกันที่เดียว เรียบร้อยเลยไงแบบนี้อ่ะไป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 เออนั่นแหละกิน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 ทุกคนกินเค้กแล้ว เจ้าตัวนี้กินเค้กแล้วแล้วเดินออกมาทำไมล่ะ วงไม่ถึงอีกโอ้วงอาจจะลายตานิดนึงนะทุกคนโอเคไปแล้วตัวหนึ่งนี่ไงทุกคนตรงกลางเป๊ะเลยโอ้ <laughs> เฮ้ยได้ผล คือดีมากอะเหลือตัวหลุด คิว ซี แคปปี้เนี่ยดื้อมากเลยนะครับตัวเดียวแล้วอ่ะดูไปนอนใต้ท้องรถอีกเก็บยากแบบอีกแบบนี้โอ้ย โอ้แมวดื้อมากตัวนี้โอเคไปแล้วครับตัวหนึ่งเหลือแคปปี้ตัวเดียวจริงๆอ่ะทุกคนดูเฮ้ยเฮ้ยแคปปี้หิวข้าวนี่เล่นจนเบื่อแล้วหิวเดินเลย <laughs> เดินเลยไปนอนข้างหลังเฮ้ยตัวเดียวอ่ะเนี่ยทุกตัวคือแบบตรงหัว เหมือน Script เลยนี่ <laughs> นึกว่าเปิดปอ แต่ว่าน้องแคปปี้เขาไม่สนใจครับแคปปี้บอกหนูไม่หลงกลหรอกนะเจ้าขนมนะหนูจะนอนตรงนี้แคปปี้ไปกินขนมเถอะแคปปี้หิวข้าวไหมเนี่ยหิวได้แล้วเร็วเราเราเริ่มหิวแทนแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแคปปี้แคปปี้ เรียบร้อยครับตรงกลางทุกคนตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นวงตรงนี้ไหมเห็นวงตรงนี้ไหมโอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนอนพร้อมกันอีก ทุกคน นี่ครับหนึ่งสองนี่นี่วงตรงนี้ครับทุกคนโอ้ย <laughs> ลองเล่นให้ดูไหมลองเล่นให้ดูไหมอ่าอย่างก่อนอื่นเลยอย่างก่อนอื่นเลยผมจะต้องอ่าตัดเจ้าต้นที่ไม่ต้องการก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โหวงวงแบบเจ็ดตัวรวดแล้วก็ rainbow หมดเลยนะถ้าในคลิปหน้าเนี่ยคลิปนี้คือยังมีโกหลงเหลือนิดหน่อยนะครับแต่คลิปหน้าคือ <laughs> rainbow หมดเลยอะตรงนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะผมวางแมวตรงนี้แปดตัวเลยเหรอคือทุกคนขนมเขาได้โอ้โหเดี๋ยวนะขนมเขาได้ผลจริงๆนะทุกคนโอ้โหนี่ขนาดวางแมวแปดตัวตัวไหนไม่เข้าพวกสุดคือมันเข้าพวกหมดแล้วอะทุกคนดูเนี่ยวงเล็กๆอันนั้นโอเคอ่ะผมต้องเอาออกตัวหนึ่งครับเพื่อใส่กบโอ้โหขนาดแมวแปดตัวยังอยู่แบบวงเดียวกันได้นะทุกคนถือว่า work มากๆนะครับอ่า bone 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 ซ่อมนะครับเรามีผล bone นะครับอีกไหมมี seed มี seed ไหมอ๋อนี่ไงเดี๋ยวนะผมวางไม่ได้ <laughs> ผมวาง seed ไม่ได้คือเราต้องวาง seed คือเราต้องอ๋อผมผมรู้แล้วผมรู้แล้วนะครับเราอ่าวาง seed ตรงนี้นะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไปอ่า นี่แล้วก็ย้ายไปครับแบบนี้ได้แน่นอนนี่เป็นวงเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นวงเล็กๆตรงนี้โอเควางแล้วนะครับทุกคน ผมวางตรงกลางแล้วนะ อ่าแมวก็นอนตรงกลางอ่ะสปริงเกอร์หน่อยนะครับอาจจะไม่ถึงไม่ได้ไปสุดนะทุกคนอันนี้เล่นๆนะครับอ่า master อ่ะ master godly อ่ะ basic อ่ะแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะครับไปสุดนะครับขาดเจ้าแกน smarter นะดูสิจะไปได้แค่ไหนนะครับเจ้ากบ กบมาหน่อย ไปไหนกบเรียบร้อยครับมาแล้วครับโอ้โหมาแบบอันนี้คือชิวๆนะ <laughs> มาแบบชิวๆนะเรียกได้ว่ายังไม่ติด rainbow นะครับผมย้ำเลยยัง rainbow ไม่หมดนะครับแต่ก็ไม่ได้ใส่เจ้าขนมไม่ได้ใส่เจ้าแกน smarter ด้วยนะครับตัวนี้ โอ้โหดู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  นี่คือเล่นๆนะครับนี่คือเล่นๆให้ดูนะครับโอ้โหอย่างต่ำคือหกสิบกิโล เจ็ดสิบกิโล <laughs> แล้วก็ไปเรื่อยๆนะโอเคลองลองสักต้นใหญ่อะอ่ะลองยักษ์สักอันหนึ่งนะครับลองแบบไม่สุดดูลองยักษ์สักอันหนึ่งขออนุญาตย้ายทุกอย่างก่อนเดี๋ยวกบเขามาระเบิดนะ โอ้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  <laughs> อันนี้คืออันนี้คือยังไม่นี้เลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ยังไม่เป็น rainbow เลยก็ยังไม่ติดยักษ์เลยนะแปดสิบกิโลแล้วนี่คือเจ้าเจ้าแมวคือนอนยังไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะ โอ้โหดูทุกคนอันนี้ติดยักษ์เลยปะเนี่ยติดแล้วครับผม <laughs> ติดแล้วครับนี่คือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโล <laughs> เรียกได้ว่าแมวเมื่อกี้คือลุกขึ้นหลายหลายตัวแล้วนะนะครับยังไม่ใหญ่ ติดอีกแล้วครับ <laughs> ติดอีกอันหนึ่งแล้วอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือไม่มี Grandmaster Sprinkler นะ เฮ้ยคือ โหไปสุดมากอะ่ะ เอาแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหแต่ละอันทุกคนดูโอเคตรงนี้ตรงนี้กลางกว่าเดิมแมวนอนให้ครบอ่ามีแมวตัวหนึ่งครับเริ่มเริ่มเดิน อันนี้อะไรเดี๋ยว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 อันนี้ผมจะงอนมากนะครับทุกคนถ้ามันใหญ่กว่าเดิมเนี่ยผมจะงอนมากนะครับโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ rainbow ย้ำนะครับแมวผมแค่ golden นะครับยังไม่ rainbow ทั้งหมดครับอันนี้กี่กิโลเก็บมาสิครับผมสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลครับอันนี้โอ้ยน้อยมากครับน้อยมาก <laughs> น้อยมากนี่เห็นไหมทุกคนก็ประมาณนี้นะอ่ะพอเริ่มมีแมวหลุด คิว ซี ทุกคนนี่ตัวหนึ่งนะครับที่ไม่อยู่วงตรงกลางเลยเราเก็บมาแล้วก็เหมือนเดิมวางใหม่เก็บมาวางใหม่ให้เขาหิวข้าวแล้วก็ไปกินได้แล้วเอาน้องไปไหนละ เอาผมวางปุ๊บน้องไปไหนแล้วไม่รู้นะครับอ๋อน่าจะอยู่ในวงตรงกลางเรียบร้อยเห็นไหมทุกคน <laughs> เขาก็จะโอ้ยรวมรวมหนักกว่าเดิมอีก โหเดี๋ยวนะคือหนักกว่าเดิมอีกอะสวยกว่าเดิมอีกครับโอ้โหน้อยมากเลยอะ <laughs> คือเพิ่งมารู้สูตรนี้ตอนทำสำเร็จแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าลองสู้กับพี่กายหงิดกับพี่ปิมคุงดูนะครับว่าผมเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่ากับหัวแถว <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บ rainbow นะครับให้เวลร้อยทั้งหมดก่อนละกันนะครับแล้วก็ rainbow เจ็ดตัวเจ้ากบหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันใหม่ส่วนเจ้าผลเก่าก็คือน่าจะเก็บทิ้งนะหรือว่าใช้เจ้าต้นใหม่นะครับเอ่อลองอีกรอบหนึ่งดูนะครับก็คือใช้ต้นใหม่แบบลองแยกไปเลยนะครับก็น่าสนใจนะครับอ่าโอเคก่อนจะไปคลิปนี้ก็เดี๋ยวขออันยักษ์สักอันหนึ่งนะ <laughs> แบบโดนใจหน่อยแล้วกันก่อนไปนะครับ และเรียบร้อยครับจบคลิปนี้ด้วยอันยักษ์อันนี้ครับทั้งหมดสองร้อยไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดกิโลและใหญ่สุดคือ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับบอกไว้เลยว่าได้เวลามันแน่นอนครับ See you ครับ